Du coup, pour une autre vidéo, mais
โอ้มีที่ให้เด็กเล่นด้วย บ่ายสองโมงสามสิบ สองโมงครึ่ง ได้เวลา แม่บ้านทำความสะอาด
โรงโรงแรมของคนแขก
โรงแรมของคนแขก
ใช่นะ ไหน
Juste l'étage, on m'a dit, je crois.
C'est la salle de déjeuner.
โอ้ซานเดอร์เชอร์
Deux max. Deux max.
กัวเดอร์แม็กซ์
Bah.
เข้ามามา
C'est trois cent soixante-quinze kilomètres.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก ได้เวลาเดินทางพักผ่อนแล้วนะคะ holiday ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางกำลังเดินทางไปลงใต้นะคะ ไปนีส เราพักครึ่งทาง เพราะว่ามันไกลเกินไปนะคะ นั่งรถจนปวดตูดหมดแล้วเนี่ย อู้
vingt et un zéro deux, c'est pas grave. On est déjà là?
โอ้มีกาแฟเหรอน้ำ
Non, c'est de l'eau.
ห้องไหน
vingt et un zéro deux.
Là.
นี่ไง ห้องนี้ไง ถึงที่พักแล้ว เปิดประตู เปิดไฟ เออ โอเค ปิดประตู
Oh la télé.
โอเค โอ้ห้องครอบครัว โอเค เปิดแอร์เย็นๆหน่อยสิ แอร์ไม่เย็นเลย
Oui, tu te mets pas là.
Non, je me mets là.
No no เอต้องเอาหัวมาทางนี้ อย่าเอาขาให้แม่นะ แม่เหม็น <laughs> โอ้ยเข้าที่พัก ถึงที่พักสักทีเหนื่อย นอนหนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเช้านี้เราก็เดินทางไปต่อ เฮ้ย
Ce soir, on va manger un Burger King.
Non, il a brûlé.
Allez. Hein?
Il a brûlé.
Mais c'est bien.
Arrête, laisse-les, tant pis. Mais pas tes mains.
โอ้
Tu mets pas tes mains dans mes poches, là.
Mais
Tu ne me touches pas.
โอ้โห เมื่อยตูดมันหมดปวดหลังมาก
Je ne me ne me je te le.
ข้างในบาร์สวยมาก โอ้ ตู้เก็บไวน์ ตู้เก็บไวน์ อู้น่ารักดี อืม ร้านอาหารช่วงตอนกลางคืนจะอยู่ตรงนี้ โอ้ เขาตกแต่งสวยนะ ข้างในไม่นั่งจ้ะ นั่งข้างนอกจ้ะ ฝรั่งนั่งตากแดดจ้ะ เฝ้าลูก ลูกอยู่สระว่ายน้ำ จ้ะ เชอรี่ ชิน On mange où ce soir?
J'avais pas ça, moi. Ah si, c'est ça. Ça. Tu lui dis à la dame, tu lui dis ça. Gaufre au sucre, cassonade, crème fouettée, chocolat.
คุณผู้ชม เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาดินเนอร์กันนะคะ ที่โรงเบียร์ มาจิบเบียร์เย็นๆ ฉ่ำๆ มีโปรโมชั่น มีโปรโมชั่นพิเศษเมื่อกี้เราเข้ามาก่อนทุ่มหนึ่งนะคะ เราจะได้เบียร์แก้วเนี้ยในราคา ห้า ยูโร ปกติมัน หก ยูโร เท่าไหร่ หก ยูโร เก้าสิบ โปรโมชั่น จ้ะ ดื่มจ้ะ กินข้าว
J'avais une amie,
มาละจ้า กับแก้ม
elle s'appelait Adèle, bah elle est morte.
อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
Ah.
ทำไมมันไม่มีอะไรเลย อ๋อมีไส้ เออ อันนี้นี่อะไร โนยชิมซิเป็นยังไง
La lumière,
ชิมอันนี้หรือยัง
Ouais.
C'est mangeable, mais je suis pas trop fan.
Un camembert fondu. Ah, ça va, doucement.
โอ้ยของเอมม่าน่ากิน ของปลาก็ใหญ่ใหญ่ ของรถเอก็ใหญ่ใหญ่ ฉันกินข้าว แม่อยากกินข้าว อืม อืม ข้าวแข็งมาก อืม ข้าวบ้านข้าวบ้านเราอร่อยกว่า โอ้ยใหญ่มากเอ็มม่า ชามถ้วยเป็นซุปเลยนี่กินอะไรกอล์ฟอันเบลเลอร์เลย ใหญ่ไปไหมลูก ใหญ่มาก อันเบลเลอร์เลย
Mmh. Tu manges pas où il y a la chantilly.
ทำไมอ่ะ มันต้อง กินด้วยกัน
Parce que c'est le... Tiens.
อื ม
Tu goûter?
หวานเจี๊ยบ
Ouais, la chantilly. Mais pourquoi? Mais ça y est, t'abuses.
แลกกันละ หวานมาก ชามเบลเลอร์เลยดูดิ <laughs> โนเอไม่ชอบ <laughs> นี่หน้าคนไม่ชอบ หวานเจี๊ยบเลยโนเอ สวัสดีตอนเช้าอีกหนึ่งวันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากำลังจะ ลงไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้ตื่นเช้าหน่อย เพราะว่าเชฟใหญ่ของเราเขาจะรีบออกนะจ๊ะ เอมม่าไปเอาบัตรกินข้าว ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูว่า มีอะไรกินสองใบใช่ไหม โอเค ดึงดูสิ โอเค ลองเปิดดูสิ โอเคไป ลงบันไดนะลูก นี่นี่ขวดสองเขาทำน่ารักจังเลยอ่ะ แล้วก็ทางนู้นก็เป็นผลไม้ มีกาแฟ อ่ะ เดี๋ยวเราทำงานต่อด้วย กินอาหารเช้าไปด้วย น้ำส้ม โอ้ย cerise Ce soir, demain. อูมะเขือเทศ ใหญ่ อันนี้เพิ่งเคยเห็น ถั่วแดง
Pétale.
ระหว่างทางคุณผู้ชม เราแวะเพิงหมาแหงนข้างทางนะคะ เจ้าของสวนเขาจะมาขายเอง เราก็ซื้ออันนี้เรียกว่าอะไร
Nectarine.
ฮะ
Nectarine.
อันนี้เราก็ซื้อเนกตาครีนมา อันนี้ซิลินอยากได้ไปปลูกในสวนมาก เดี๋ยวเราจะไปหากันที่นี่นะคะ ถ้าได้ต้นมาก็จะ ถ้าเจอต้นก็จะซื้อ อืมโอ้ยป้าอร่อยมาก แล้วก็มีเมลอน ซื้อเมลอนมาด้วยนะคะ นะ อร่อยมาก อร่อยมาก หืมหวานฉ่ำมาก แล้วก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศเดี๋ยวเราจะเอาไปไปทำสลัด กินกับมอสซาเรลล่า อื้อหือตายแล้วเก่งแม่เลอะเหมือนเนี่ยกระดาษมาเช็ดก่อนโอ้ยคือดีมาก จุดหมายปลายทางของเราคุณผู้ชม อิตาลีนะคะ แต่
À un kilomètre, au rond-point,
เราจะไปแวะบ้านเพื่อนรักของเรากันก่อนนะคะ
prends la deuxième sortie.
บ้านแจ็คกี้ เขาย้ายเมืองมาอยู่ที่นีสนะคะ
Au rond-point,
ไม่รู้ว่าจะได้
prends la deuxième sortie.
ลงไปอิตาลีด้วยกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปถึงก่อนแล้วค่อยคุยกัน อืมอืมอร่อยมาก มีหมู่บ้านอยู่บนเขา อยู่บนหน้าผา ตรงนู้น ไม่ค่อยเห็นแล้ว
À Paris.
Et après, tu parles que je dérange papa avec mon téléphone.
มีกวางกวางอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นโหยโคตรธรรมชาติเลยนู่นนู่นนู่นโดดอยู่ตรงนู้นนู่นสองตัวซูมไม่ได้แล้วซูมได้เท่านี้อุเลิศเลิศธรรมชาติสุดมาแล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้ว
Là-bas? Ouais. Ok.
เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน
Ça dépend, hein. Ah, nous, chez nous, c'est plus dur. Chez nous, c'est plus dur, hein.
ป้าป้าไม่มีปูอัพหรอ
เชฟเชฟ
เชฟ
ป้าป้าใส่ เกลือยัง
Chef, il
เชฟ pastis
คะ ป้าป้าใส่เกลือยัง
เชฟ pastis
เบสเรือซองหน่อยแม่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่เบสให้ตัดตาหน่อย s'il te plaît โอเค merci ค่ะเชฟเชฟโอ้ยสวยโอ้ยหน้าตาดีขึ้นมาเลยทีเดียว
ก็ต้องเหมาะคนหน้าตาดีที่กินนะคะ
อ่ะแน่นอ
ไม่สวยกินไม่ได้
น แน่นอน
เกลืออันนี้เกลือค่ะ
ไม่ได้คนธรรมดาทำนะแล้วอันนี้เราให้นัก
อันนี้เกลืออันนี้เกลือมายออ่าเกลือมายอก้าเกลือสเปน
เราให้นักบินกับเมียนักบินทำ
เนี่ยเนี่ยทำเนี่ย
เออใช่ไปอยู่ข้างตรงตรงหน่อย
อันนี้เกลือมายอก้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออลิสค่ะ
อลิสค่ะวันนี้อลิสทำอะไรกินรู้ไหม
กินบูราต้า
โอ้หนูชอบไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
มากอ่ะเดี๋ยวดูเชฟหน่อยเออเออ <laughs> เธอเธอลืมทำอย่างนี้เธอลืมทำอย่างนี้เออ
Bah ouais, faut les sécher, non? Tu les sèches pas? Euh, on doit le faire, c'est pas les dans l'eau et tout.
เออ
Faut les sécher avec un petit caille.
แม่บ้านแม่บ้านออกมาทำงานตอนดึก
อ่าไปบ้านทำงาน
นี่เวลาเมาต้องระวังหน่อยนะ
ใช่
เมาแล้วอย่าเหยียบนะเครื่องเนี้ย
แต่มันมันทำความสะอาดดีนะ
เออ
โดยเอาไก่ไหมลูกอร่อยนะไก่กระเทียมเดี๋ยวเอ็มม่าตักแล้วก็ให้น้องนะลูกโอเคคืนนี้ไม่ต้องโคข้าวแล้วล่าเยอะนะลูกเดี๋ยวไม่หลับเพราะว่าเดี๋ยวเอ็มม่ากับเดี๋ยวคุณจะได้ไม่แดกไหมเนี่ยไวน์อ่ะ
เอาเร็วๆเพื่อนเพื่อนอยากจะกินอันนี้กันอันนี้ก่อนอันนี้แบบมันมันมัน
อ่ะ mucho easy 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 mucho มา
เลิศมาก มูโชอันนี้เป็นไวน์มาจากสเปน
เป็นไวน์จากสเปนอร่อย
On fait pas de la pub pour le
มาก
ที่อร่อย มากแล้วเพื่อนไปซื้อเหลือสามขวด
vin espagnol, quand même.
ใช่
สุดท้าย
มายอก้าน่าจะมาจากไวน์มายอก้าป่ะ มันมายอกา มายอกา
อย่า
My love
มาเล
อย่า
ย
ลืมไปดูคลิปวิดีโอเธอด้วยนะที่เธอทำอ่ะ
ฉันจะมีด้วยนะ
No ไม่มีอ่ะ
มีกลัวอาย
<laughs> ไม่ทันแล้วเอเชียน
Bah non, il peut pas, il peut pas, il est malade.
ไม่ทันแล้ว
Ah bah non, il est pas malade aujourd'hui.
ไปไหนวะ โอเคโอเคโอเค
My guest.
My guest อืม
Yes. Thank you. Thank you Chef มาแล้วค่ะ
Despacito please
โหย จักกี้
อลิสอร่อยไหม
มาก
เออดีจัง
Mucho
ไม่ เนื้อมันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่แต่แบบ มันอร่อยอ่ะ
เนื้อไม่ขนมมันว่าแก่แล้ว
ป้าวัวแก่มาก
วัวแก่
Tasty นะ
เชฟแก่ เฮ้ย อร่อย อร่อย มัน มัน มันเป็น texture ที่ได้เคี้ยวอ่ะ
อ๋อโคแก่กินยาอ่อน
อ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยอร่อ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 ย
Merci mon amour
ใช่หมดเลย
อลิส Despacito please
Merci beaucoup.
อร่อย อร่อย อร่อย
ชอบปะ
ชอบมาก ขอบคุณมากพอก่อน
แม่สิป๊าป๊า
พอแล้วเธอกินเลย
ป๊าป๊าเอาแก้วมาให้
จ้าเพิ่งกำลังมาเลยหลายแก้ว
เออเรนนี่ด้วย จ้า
กำลังมาเลยหลายแก้ว
Another level นะ
อ๋อ no no no
อะไรนะอ่าได้อันนี้เธอเอามาจากไหน
อันนี้ level
มายอร์กาเหมือนกัน
ได้ โอ้ย I love you I love you
สเปนสเปน
Ah.
no
ปกติซิลินจะชอบจะดื่ม ดื่มอะไรที่มันเป็น sparkling ที่มันซ่าๆ
อันนี้ mucho más
มีฟองแต่อัน
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร mucho más
เนี้ย
Mucho más mucho แปลว่าเยอะๆมาก
อันเนี้ย
เยอะๆ มาก
más what does it mean
ใช่
más what does it mean
และเนี้ยมาจากสเปนเหรอ
ใช่
มายอร์กาเกาะเกาะของ
มายอร์กา
มายอร์กาของสเปน
สเปน
สี่จุดสอง
สี่
ใช่
วิโน
จุดสองนะ rating
แล้วตอนที่เขาซื้อมันเหลือสามขวดสุดท้ายใช่ไหมเออ
ใช่
ก็เขาอยากจะซื้อเยอะกว่านี้
เพราะไปเพราะไปซื้อมาก่อนแล้วสองสามสี่หมด ก็เลยกลับไปเอา
ใช่แล้วมันไม่มีเว้ย มันไม่มี ตอนเนี้ยมันเหลือสามขวดสุดท้ายตอนที่เขาซื้อมา
Salut. Salut I don't have any glass agent
ว่าอ่ะเธอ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 กับฉัน
ไม่ไม่ไม่ฉันเอากาแฟ
เธอไม่ต้อง glass แล้ว
อ๋อฉันก็กลัวค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ใช่
Ouais, bravo.
ชิมค่ะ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 เธอดื่มเธอดื่มกับฉัน
เธอปากเล็ก
จริงๆเดี๋ยวฉันปากเล็ก
<laughs> ปากเล็ก
เธอดื่มกับฉัน
อันนี้ก็เล็กไปนะ
เดี๋ยวนะฉันดมก่อน
เป็นการแบ่งปันกับสามีก็ได้
แบ่งปัน แม็กซี่
เฮ้ย
เออ
ดูวังฟองเซ่เนี่ยเดี๋ยวต้อง
Ça, c'est pas français.
ฟองเซ่เขากินแบบมีจริตเขาต้องแบบนี้
นี่ แต่เนื้ออร่อยนะแม่ Ah, la viande, elle est bien, hein?
เป็นไง
Mmh.
Hein?
ฝาดนิดหน่อยแต่มีความหวาน fruity นิด
เขาละมุน
Ben voilà.
ใช่
C'est la blonde d'Aquitaine.
Elle est bien tendre.
เนื้อชื่อ blonde d'Aquitaine อร่อยนะ
ละมุนเอามาจากไหนอ่ะ
Ah, mais les blondes, en général, euh,
จากเลแคลร์
อ่า
les blondes, elles sont tendres, hein.
C'est vrai.
สวัสดีค่ะ เออ สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก
สวัสดีค่ะอนิชา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามากับแจ็คกี้เพื่อนรักนะคะ เราจะไปตลาดกันคุณผู้ชม เรามีเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ของเรานะคะ เขาขายของที่ตลาดชื่อพี่ชบา เดี๋ยวคุณผู้ชม เราปลอมตัวนิดนึงก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกัน เนียนๆหน่อยนะ ไปคุณผู้ชม นี่น่ากินมากเลย
อาทิตย์ก็อย่างที่บอกกินผัดไทย
อันนี้น่าหนูน่าทำขายนะเนี่ย
อันนี้แกงเทโพ
อ่ะหนูเอานี่ถุงหนึ่ง หนูเอาห่อหมก หนูเอาหนมจีบ